ธรรมยังอุทิสนาทิธนาคาทายโย พนามาเส อิมินาบุญญากาเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌาคุณุตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา สูรจันทร์และราชา คุณวันตานราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระมมาราชอินทาจา พรหมมารและอินทราช โลกปาราชเทวตา ทั้งถวยเทพและโลกบาล ยโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มัจฉตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จองผาน สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสาร ทุกทวนหน้า อย่าทุกทน บุญญานิปกตานิเม บุญผอง ที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทันเทนโต ให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังปาเปทโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพลัน อิมินาบุญญากาเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุรเพเจวา เราพันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานเชทนาง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวา มรายสิ้นจากสันดาน ยัตถาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สังเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศ เป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มารารพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุนจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้าย ทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึงอุดม นาโทปเจกพุทโธจา พระปเจกพุทธสม สังโฆนาโทตโรมะมัง ทบพระสงฆ์ที่พึงพยอง เตโสตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกสังรพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนา ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาสังระพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเธอ